ครับแล้วก็สวัสดีกันเพื่อนทุกท่านด้วยนะครับก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับ BNN SPIN คนนี้ ก็อยู่ใน playlist เช่นเคยนะครับ กับเกม Wild Benito นะครับจากค่าย PG นะครับก็อยู่ในช่วงเวลา bonus time ยังไงเล่า กลุ่ม bonus time นะครับก็ทำการแจ้งเกมนะครับว่าเกมไหนมันแตกง่ายแตกดีนะครับเป็นเกมที่มีอัตราการจ่ายสูงนะครับคัดสรรมาให้เพื่อนๆได้เล่นได้ลองกันนะจ๊ะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่ม bonus time ก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรก ด้านล่างอ่ะลองเลื่อนดูด้านล่างแล้วแหละ กดตามมานะจ๊ะ อย่าลืมติดตามกันด้วยไปลุยกับเจ้า กะโหลกผีกันดีกว่า Wild Benito นะไม่ได้เล่นนานเลยคิดถึงเลยอ่ะไม่ได้มาด้วยนะอาทิตย์ละวันนะช่วงนี้งานเยอะรัดตัวแล้วเกิน รัดเป็นงูเลยให้ตายเถอะ ไปไม่พูดมากดีกว่าไปลุยกันเลยดีกว่า เอาทุนไปที่300เหมือนเดิม นะจ๊ะ Wild Benito ของเรา เห็นเพื่อนเขาแตกกันดีนะ มันเข้าเหมือนมันจะเข้า free spin ง่ายขึ้นนะ เอ้ย ยังไง Q ต่อจังหวะนี้ ได้ J ต่อฮะจังหวะนี้มีตัวเข้าไหมไม่มีนะครับ10สวยๆไปครับยังไงเจเลอร์ไม่มา ยังไงเพื่อนเหมือนมันจะเข้าง่ายนะเห็นเพื่อนแตกหลายคนเลยนะครับ เฮ้ย ตรงนั้นหรือเปล่าต้อง เฮ้ยง่ายจริงว่ะ ยังไงเพื่อนเจ ยังไงมีตัวเข้าไหมยังได้ A อยู่ครับจังหวะนี้ ต่อไป10ฮะ10ยังได้อยู่แต่เป็น Y มา2แถวจังหวะนี้สวยๆไปครับเคเลอร์ เคด้วย เคเลอร์ สวยๆไปจ้า ยังไงเพื่อนอุ้ย ยังไงเพื่อน Q ด้วย Q ด้วยอุ้ย มาถึงเข้าเลยอะ เชี่ยโอ้ยสวยๆไปครับจังหวะนี้วายสวยๆไปฮะ10ได้ผีนะครับเคด้วย ได้10ต่อฮะจังหวะนี้ได้เจต่อแน่นอนเฮ้ย เฮ้ย มาดีจัดอะ ยังไงเพื่อนอุ้ย เคด้วยโอ้โหไอ้เหี้ยเต็มแผงเลย เคด้วยเอาหน่อยเจเลอร์ สวยๆไปครับได้10แน่นอนจังหวะนี้แต่เป็นวายไปมีตัวเข้าไหมแถวแรกไม่มี เฮ้ย มันว่ะ เฮ้ยอย่าไหลดิเฮ้ย ได้เอเลอร์ เจเลอร์ คิวเลอร์ คิวด้วย <laughs> หมุนสุดท้ายยังไง ตาม step ไหม นั่นไหมเอ้ยโอ้ยเอายังไม่หมุนสุดท้ายเหรอ <laughs> น้องหมุนสุดท้ายเห็นขึ้นเลข1 6 5 0สวยๆไปฮะ อย่าตายน้ำตื้นนะเฮ้ย ขอละวะ โอ้ยขาด1ตัว ยังไงเพื่อนโอ้โห มีตัวเข้าไหมไม่มีอ่ะ10แล้วเว้ยอ๋อ เอเลอร์สวยไปครับตัวเขย่านะมันชื่ออะไรไม่รู้ เรียกมันตัวเขย่าแล้วกัน <laughs> ยังไงเพื่อน ขอหน่อยแล้วกัน อย่าบอกนะ มันเอาอีกแล้วอ่ะเพื่อน <laughs> มันดูดอีกแล้ว เฮ้ย ยังไง10อยู่ ยังไงเพื่อน คิวด้วยคิวด้วยอุ้ย ไม่ค่อยอยากจะมานะเกมผีอ่ะจริงแต่มันอยู่ใน bonus time ไง แล้วมันเป็นเกมที่แบบ เราไม่ได้มานานแล้วอ่ะ ตั้งแต่ฮาโลวีนนู้นก็ไม่ได้มาเลย เคด้วยสวยๆไปครับ ที่เงียบไม่ใช่อะไรนะลุ้นหนูลุ้นรู <laughs> ลุ้นอยู่ลุ้นอยู่นะครับ มันแตกได้ทุกเวลาเลยนะเกมนี้เพื่อน ถ้ามันเข้าในโบ๊ะบะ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  เจเลอร์กับ10ครับสวยๆไปครับอุ้ยขายดีนะ10กับเจเนี่ย ขายตัวแพงมันก็ได้30แล้วนะ เดี๋ยวจะหาว่าไม่บอก เจเลอร์ จริงๆก็เลิกได้เลยนะเพื่อนๆนะไม่ต้องตามแบบผมนะครับ เราได้กำไรแล้วนะ500ก็พอแล้วโอ้ผมมันโลภไง <laughs> ติดอย่างเดียวติดโลภ โลภมากลาภหายนะ ยังไงเพื่อน เจเลอร์สวยๆอีกแล้วอุ้ยสวยๆไปครับไอตัวเขย่าอุ้ย10ไม่ลง อุ้ยสองตัวสองตัว อุ้ย10สวยๆยังไงคิวด้วยคิวจะบอกคิวเลอร์ตลอด <laughs> อะไรวะเนี่ย ทุนก็ลอยหล่อลงไปแล้วนะ เริ่มเงียบแล้วนะ ท่าไม่ค่อยดีแล้วนะ ยังไงเพื่อน เอา ดิ โอ้ยขยับเป็ดแล้วแบบ ทุกครั้งเลยนะที่ผมขยับเบ็ดคือแบบ ผมโคตรกลัวเลยนะ <laughs> จริงๆเพื่อนๆเป็นปะ น่าจะเป็นนะ ขยับเบ็ดทีไรคือแบบโอ้ย อนาคตกูจะเป็นไงวะเนี่ย พอดีไหมอะไรเงี้ยไปเถอะ เฮ้ย อย่าไปฝืนนะครับไม่ไหวก็ พอเลิก หนีไปถอน จะจบไป อย่าเป็นแบบผมเนี่ย เท่าทุนแล้วเนี่ยไอ้เหี้ย เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยขอแลกตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ไอ้หนูตรงนี้ ช่องนี้หรือเปล่าช่องนี้หรือเปล่าที่นัดกันไว้ที่นัดกันไว้เบรก เฮ้ย เฮ้ย โอ้ย จะหมดแล้ว อุ้ย กลวยหายเลย เฮ้ย ว้าวยาวจังล่ะ โอ้ ย อีก7หมด เฮ้ย อย่าว้าวอุ้ย ดังนั้นเจเลอร์ตัวเขย่าเอไหมยังได้เจอยู่ครับจังหวะนี้เอไม่เข้า ลุ้นนะนี่ลุ้นนะนี่ อุ้ยโอ้ยสวยๆเลยอุ้ย โอ้ย เฮ้ย bet 30นะเว้ย10 J แน่นอนจังหวะนี้เพื่อนสวย ยังได้อยู่ครับจังหวะนี้900เชี่ย อุ้ย เคด้วย180 J เลอร์คิว ยังไงเพื่อนแตกรัวๆไปฮะจังหวะนี้420เหี้ย อี1869ไปดิ ต้องอย่างนั้นไอ้หนู ไม่เป็นไรแค่นี้ก็หลอมๆแล้วอ่ะ 3,190.50 สตังค์ ไอ้เหี้ย เอาทุนที่300นะครับเพื่อนนะเอากลับไปที่ 3,306 บาทจุด41 สตังค์ ปลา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  เฮ้ย เกมโคตรดีเลยอ่ะ เกมดีปะดีนะถ้ามันแจกก็ดีแหละ <laughs> นะครับ ก็ทุนที่300นะเพื่อนนะก็บวกกลับไปประมาณนี้นะครับอุ้ยก็ได้เรื่องอยู่นะได้กำไรถึง 3,000 นะ คำใดวาจาใดที่ไม่สุภาพนะครับต้องกราบขออภัยไว้นะคลิปนี้ด้วยนะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่ต้องการเข้ากลุ่มมนัทธรรมก็ลิงก์ใต้คอมเมนต์แรก กดลงดูเลื่อนลงดูกดลงดูอะไรวะ <laughs> เลื่อนลงดูข้างล่างนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ผม BNN SPIN ต้องขอตัวลาตาลัวตัวลาไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีจ้า